นี่เลย MI 3280 Digital Transformer Analyzer ของ Metrel เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ เช่นหม้อแปลง สวัสดีครับ ผมอิทธิโชตันเสนีนะครับ ก็เป็น sales engineer ของบริษัท Measuretronix นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวเครื่อง Digital Transformer Analyzer นะครับของ Metrel รุ่น MI 3280 นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่ตั้งอยู่ด้านหน้าผมนะครับ เครื่องก็จะมาพร้อมกับ probe นะครับ ทั้งสองฝั่งนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 ชุด จะมีฝั่งที่เป็น High Volt นะครับ แล้วก็ฝั่งที่แปลงมาเป็น Low Volt ซึ่งหลักการทำงานของเครื่อง Digital Transformer Analyzer เนี่ยครับ ก็มีความสำคัญก็คือหลักการก็คือจะเป็นไฟ High Volt เข้ามานะครับที่หม้อแปลง 22,000 โวลต์นะครับ แล้วก็แปลงมาเป็นไฟ 400 โวลต์ถ้าเป็นไฟ 3 เฟส เราก็จะมาดูผ่านตัว Analyzer เครื่องนี้นะครับว่าไฟที่เข้ามาในแต่ละเฟสเนี่ย balance กันไหมนะครับ ดูที่ line 1 line 2 line 3ว่ามีความแตกต่างกันไหม โดยเครื่องเนี่ยจะวัดเป็นจำนวน turn ratio นะครับจะเป็นจำนวนขดลวดเทียบกันนะครับว่าขดลวดที่อยู่ในหม้อแปลงเนี่ยในของแต่ละเฟส balance กันไหมนะครับจะมีอยู่ 2 พารามิเตอร์หลักๆนะครับก็คือ turn ratio นะครับแล้วก็ resistance นะครับในส่วนของ turn ratio เนี่ยก็คือการวัดจำนวนอัตราส่วนขดลวดนะครับของหม้อแปลง ซึ่งความสำคัญในการวัดตัว turn ratio เนี่ยก็คือเราจะได้รู้ว่าตัวหม้อแปลงยังอยู่ในสภาพที่ปกติไหมนะครับขดลวดเนี่ยได้ตามสเปคไหมนะครับซึ่งเมื่อเกิดการใช้งานเป็นนานๆเนี่ยครับตัวขดลวดนะครับอาจจะมีอาการที่เกิดแรงดันเกิน แรงดันตกได้นะครับในการวัด turn ratio ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราทราบว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นในตัวขดลวดนะครับปัญหาก็จะมีในเรื่องของการลัดวงจรในขดลวด รวมถึงการที่พันขดลวดผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้นะครับในการผลิต ซึ่งตัวค่าที่วัดออกมาหน้าเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นค่าหน้าตายังไงนะครับแล้วก็ในค่าพารามิเตอร์ที่2นะครับเป็นส่วนของ resistance นะครับก็จะเป็นการวัดความต้านทานของตัวขดลวดเนี่ยแหละครับว่ามีความต้านทานที่สูงผิดปกติไหมนะครับในแต่ละเฟสถ้าเราวัดที่เฟส A B C นะครับแล้วมีปรากฏว่ามีเฟสหนึ่งที่มันมีค่าสูงกว่าเฟสอื่นเนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่าเฟสนั้นอาจจะเกิดการหลวมคอนในขดลวดได้นะครับหรืออาจจะเกิดจากการเรียกว่าเป็นการออกซิไดซ์นะครับมาดูในส่วนของหน้าเครื่องกันครับว่าหน้าตาเป็นไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาเครื่องนะครับเครื่องก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับสามารถชาร์จไฟที่ช่องนี้ได้นะครับแล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับไว้ transfer ข้อมูลไปที่คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อทำ report ในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็น High Volt นะครับตัว H ตรงนี้นะครับการเชื่อมต่อเนี่ยเป็นแบบ 4 wire นะครับก็จะมีส่วนที่เป็น High Volt เข้ามา แล้วก็ส่วนที่ out นะครับออกไปนะครับเป็น Low Volt เมื่อเปิดเครื่องนะครับก็จะเจอเป็นหน้าตานี้นะครับ main menu เป็นจอสัมผัสมาที่ Single Test ก่อนนะครับ ในเครื่องเนี่ยจะมี built in ที่เรียกว่า Visual เข้ามาให้เลยนะครับ คือเราสามารถทดสอบโดยที่ไม่ต้องใช้มีกระดาษ checklist ไปที่หน้างานเลยเพราะในนี้ก็จะเป็น checklist ให้ ก็จะมีในส่วนของ before นะครับ ก็คือก่อนที่จะทำการทดสอบหม้อแปลงนะครับ ในขณะที่ทดสอบหม้อแปลงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทดสอบแล้วนะครับ จะมีให้ทั้ง 3 ส่วนเลยนะครับ หน้าตา checklist ก็จะเป็น แบบนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษเราก็สามารถไล่ตาม checklist เนี่ยก็จะอ้างอิงตามมาตรฐานในการทดสอบหม้อแปลงนะครับไปทีละข้อได้เลย โดยที่เราสามารถมา touch screen ตรงนี้นะครับกดปุ่ม play ตรงนี้นะครับแล้วก็กด touch screen แต่ข้อนี้ผ่านก็ touch screen ไปนะครับข้อไหนไม่ผ่าน fail เนี่ยก็กากบาทไป ในส่วนนี้เนี่ยก็จะไปปรากฏขึ้นใน report ให้นะครับพร้อมกับผลการทดสอบที่เป็น Turn Ratio แล้วก็ Resistance ทีนี้เราย้อนกลับมานะครับหน้านี้นะครับ Ratio เนี่ยก็คือในส่วนของการทดสอบ Turn Ratio นะครับก็คือการทดสอบตัวขดลวดนะครับก็จะมีเป็น1เฟส3เฟสเมื่อเข้ามาที่หน้าทดสอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้อดีของแบรนด์ Metrel นะครับก็คือถ้าเราไปหน้างานโดยที่ไม่มีคู่มือนะครับเราไม่รู้ว่าจะเชื่อมต่อสายยังไงนะครับที่หน้างานเราแค่กดปุ่ม question mark นะครับจะเห็นว่าอยู่ฝั่งนี้นะครับกด1ทีนะครับก็จะมีรูปภาพแสดงขึ้นมานะครับว่าที่โผล่ช่องตัว H เชื่อมต่อไปที่จุดไหนของหม้อแปลงนะครับก็จะมี 2 จุดนะครับในภาพที่ตัว X เนี่ยก็จะมีเชื่อมต่อไปที่อีกฝั่งหนึ่งของหม้อแปลงนะครับก็จะให้เชื่อมต่อในลักษณะนี้ แล้วก็ทำการเริ่มทดสอบ เราก็แค่กดปุ่มรูปคนวิ่งนะครับก็คือ run นะครับเราก็จะได้ค่า R ออกมา ก็จะเป็นค่าจำนวนขดลวดนะครับ ที่เป็นอัตราส่วนขดลวดแสดงขึ้นมานะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเราทดสอบกับหม้อแปลง 22,000 โวลต์นะครับแล้วแปลงเป็น 400 โวลต์ อัตราส่วนตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 55 ต่อ 1 ค่า R ที่วัดได้เนี่ยก็จะเป็น 55 นะครับ อันนี้คือในกรณีที่เป็น 1 เฟส แต่ถ้าค่า R ขึ้นมาไม่ใช่ 55 เนี่ยก็แสดงว่ามีปัญหา ผมยกตัวอย่างเนี่ยจะในส่วนนี้นะครับเมื่อกี้ที่พูดเป็น 3 เฟสนะครับ ก็คือ 22,000 โวลต์นะครับ แล้วก็แปลงมาเป็น 400 โวลต์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟ 3 เฟสนะครับ ก็จะมีเฟส A B C นะครับ ถ้าเราทดสอบแล้วไม่ได้ ratio เป็น 55 ก็แสดงว่าเราก็จะทราบว่าเฟสไหนมีปัญหา อย่างเช่นว่าเฟส A นะครับได้ 55 นะครับ เฟส B 55 แต่เฟส C เนี่ยวัดออกมาได้ 57 นะครับ สมมติก็แสดงว่าเฟส C เนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับว่าตัวขดลวดของเฟส C เนี่ยจำนวนขดลวดมันอาจจะไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดการลัดวงจรในขดลวดอะไร ก็ต้องไปเช็คกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการวัดตัว Turn Ratio นะครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วน RY นะครับ ก็คือจะมีเป็น1เฟส3เฟสเหมือนกันนะครับ จะเป็นในส่วนของการวัดความต้านทานนะครับ ในแต่ละเฟสของขดลวดนะครับ ค่านี้จะบ่งบอกถึงการเชื่อมต่อนะครับที่แน่นหนา หรืออาจจะเกิดการหลวมคอนของการเชื่อมต่อในจุดเชื่อมต่างๆนะครับ หรือว่าเกิดสิ่งสกปรกในตัวขดลวดนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัว R ที่วัดได้ ในแต่ละเฟสไม่เท่ากันไม่ balance กันนะครับ โดยที่ตัวที่ R ที่มีปัญหาเนี่ยก็จะมีความต้านทานที่สูงกว่าเฟสอื่นนะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราเข้ามาในโหมดนี้แล้วเราไม่รู้นะครับว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับ ก็ให้มาที่ question mark ตรงนี้นะครับ ในภาพก็จะเป็นหม้อแปลง3เฟสนะครับ เราก็จะเชื่อมต่อตามภาพนี้นะครับ ก็จะมีตัว H นะครับ ตรงนี้นะครับสีแดง แล้วก็ตัว X ด้านล่าง มีสายมาทั้งหมด 8 เส้นนะครับ เชื่อมต่อนะครับ แล้วเราก็ทดสอบก็จะได้ค่า R ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะครับของเครื่องในส่วนของ Single Test นะครับถ้าเป็น Auto Test เนี่ยก็คือจะเป็นการรวบรวมฟังก์ชันของตัว Single Test เนี่ยแหละครับมาทำเป็น step อย่างเช่นว่าทดสอบเริ่มที่ Visual ก่อนนะครับแล้วก็มาทดสอบที่ Ratio ต่อ แล้วก็ไปจบที่ RY นะครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Auto Sequence เราไม่จำเป็นต้องมานั่งกดทีละฟังก์ชันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Memory นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการในการบันทึกข้อมูลนะครับเราสามารถตั้งได้ว่าเราไปทดสอบที่ไหนนะครับสถานที่จุดไหนหม้อแปลงที่ไหนนะครับระบุเป็น Site Location แล้วก็ตัว Asset ID ของหม้อแปลงได้เลยนะครับในนี้นะครับเราก็จะต้องทำการทดสอบอยู่เป็นประจำนะครับถ้าเรามีเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทดสอบได้และทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอย่างนั้นเกิดขึ้นได้ท่านใดที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ QR Code Line หรือโทรเข้ามาก็ได้ครับ ขอบคุณครับ